สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรนี้เน้นเรื่องฝ้าเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้านะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์หาได้ง่ายๆตามเซเว่นเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงธนาคานะคะ ผงธนาคาตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ เป็นผงธนาคาแท้ 100% เลยนะคะ ในส่วนของใครที่เป็นฝ้านะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของผงธนาคาเขาจะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และยังช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะใช้ผงธนาคาอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงขัดหน้าตัวนี้นะคะ เป็นของสุปานีนะคะ สุมารีนะคะ ทุกคนเป็นสมุนไพรขัดฝ้านะคะ ขัดสิวขัดฝ้านะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ เขาจะช่วยขัดสิวเสี้ยนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสำหรับคนผิวมันจะเหมาะมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะใช้ผงขัดหน้าอยู่ที่1ช้อนชานะคะ เนื้อของเขาจะออกสีแบบนี้นะคะ เนื้อละเอียดมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ทุกคนเราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะหลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ วิธีทดสอบให้เราทาตามใต้กรามของเราหรือตรงข้อพับแขนพับตรงเนื้อตรงไหนที่อ่อนๆนะคะ ทุกคนให้เราทาตรงนั้นทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีหรือ 10-15 นาทีนะคะเมื่อเรามีอาการแสบอาการเป็นผื่นเป็นอะไรต่างๆนะคะ เราห้ามใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่มีอาการก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราทำออกมาแล้วเราไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคนทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวจนเกินไปนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ใครเนี่ยที่เป็นฝ้านะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งเน้นเรื่องฝ้าเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ